ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงขอมาเป็นดินน้ำจะกูจะต่อไม่ไหวนี่กูก็หลงประสานร่องน้ำมันขอหลวงแหวนตัดคนตัดหายกันมาลุยแรงไล่กันมาระยะทางห้าร้อยเจ็ดแปดสิบเมตรไล่หมดเลยพี่หายแดงกันแฟนพี่ไอ้คู่นี้กับคู่อันตรายเอาเลยร่องน้ำมันขอหลวงแหวนหิวแล้วหิวหนีได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่ เอาไว้ตลอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อขอหลวงพ่อแล้วว่าเอฟไอดีใจต้องให้การสนับสนุนดูว่าจะเริ่มหนีแล้วเราจะได้เปรียบประมาณสองชั่วโมงแล้วติดตามด้วยพรประสิทธิ์เมื่อกี้เสียหลักมาแล้วเสียหลักมาแล้วพรประสิทธิ์หลวงพ่อขาวผู้ใหญ่เอ็กซ์พลังแสนบาทให้กันสนับสนุนที่หลวงพ่อกันเอ็กซ์สปอร์ตดีใจเอ็กซ์สปอร์ตดีใจเล่นก็เล่นไม่มาหลังจากเสียท้ายเกิดอาการอืดๆและเกิดอาการอืดๆแบบนี้พอหลวงพ่อแล้วไอ้เจ้าของป้ายแม่ตาดีใจดีแล้วหนีได้หรือไม่ได้หนีได้หรือเปล่าไม่รู้ครับมันตัดคุมชนะโค้งตั้งหลักตั้งหลักเขาบอกว่าใต้สะพานมาแดงยังดีอยู่แดงยังดีอยู่แต่รอดมาอีกสักประมาณห้าสิบเมตรน้ำเงินจะได้หน่อยนึงน้ำเงินจะได้หน่อยนึงก่อนพอกันชัยมาแล้วต้องนับพอมาติดพอมาติดพอแล้วมันเอากันสปอร์ตดีไซน์จะหนีพ้นไม่พ้นหนีพ้นหรือไม่ หนีพ้นไม่พ้นตรงไปได้ขอดของคุณขอดทองฝันน้ำตาแล้วพอพอทุกแล้วพอพอมันติดไอ้หัวขาวไอ้หัวขาวมันตัวยาวตัวยาวสามประธานตีตีมาพอมันติดตีมาแล้วก็ พอหลวงพ่อแววกันอีกเข้าเส้นชัย
ครับสมาจากถึงร่องน้ำเงินครับพอหลวงพ่อแวว ก๊อฟใต้เมตตาดีใจพิจิตรเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
คู่นี้เจอกันสองเที่ยวก็ พอหลวงพ่อแววกินทั้งสองเที่ยวครับ
ครับมาดูเรือคู่ต่อไปครับประเภทวสามเที่ยวที่เจ็ดในรายการครับ
หลวงพ่อจะต้องคุณเราเราเบาลงเพราะว่าของแค่ทีมันต้องยิงหลานก็เป็นตัวมันก็รู้แต่ว่า แต่ยังไม่เจอเจอเรียนยังไม่เจอตุ่มเจอช่องร่องน้ำแดงเจอเท อัศวินช้างตัวใหญ่ช้างตัวใหญ่ตำรวจไล่ตำรวจไล่ตัวให้ลูกขอลองน้ำแดงหายแดงจะหายช้างหายแดงจะหายช้างขอเวทีขอเวทีขอเวทีเงยหน้ามาไม่กลัวด้วยไม่รู้จะกลัวมันทำไมไม่รู้จะกลัวมันทำไมไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่านี้แล้วเพราะว่าผ่านมาหมดแล้วทุกคนจะไปดูที่ว่าหันมาดิจะหนีพ้นไม่พ้นด้วยลูกขุนทองขอเวทีไอ้บูมลูกพ่อมึงหมดหรือยัง ไอ้บูมขวาใช้มันไม่หมดแล้ว ตำรวจไม่ได้กลัวไปแต่ตามตามราชาตำรวจไม่กลัวเลยตำรวจเริ่มจะแซงตำรวจเริ่มจะแซงตำรวจหมายถึงว่าอัศวินชอบอัศวินนั้นมีความหมายในพิจารณามันเนี่ยพญาช้างพญาช้างนี่นะครับตำรวจควบคุมฝูงชนใจเสื้อสีม่วงหัวแดงควบคุมฝูงชนจะว่าแดงอัศวินชอบอัศวินพญาช้างจะแซงได้ไหมแซงได้หรือไม่ได้เอาละครับสีพาพอกันตัวเรือจะพากันสายมาแต่เจ็บกันเลยที่ผ่านมาคู่นี้ใช้ไปเสียมาแต่กำลังเสียมากูเตะเอาไว้เรื่องราวสายมาเราไม่พอกันที่ทำมาตลอดมามาไม่ได้ไม่ไม่มาไม่ไม่รู้ที่ว่าเท่ามันจะมีการจะ เรือจะระวังมาทางออกหัสดินตามทันหรือไม่ทันไม่ทันทันไม่ทันขอสู้นะเว้ยขอสู้เลยเบียดขึ้นมาขอสู้เลยเบียดขึ้นมาเอาละครับดูว่าหัสดินจะมีได้ไม่ได้หัสดินหัสดินจะแซงมาหัสดินจะแซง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 หัสดินไม่ไหวแล้วครับวางพายต้องต้องต้อง
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำแดงครับพรเมธีเป็นเรือชนะ พรเมธีเป็นเรือชนะครับพี่น้องครับเรามาดูเรือคู่ ยี่สิบเก้าครับสี่สิบพายเทียบกับสายน้ำร่องน้ำแดงจะเป็นพรแก้วโลดีไซน์ร่องน้ำน้ำเงินหมื่นสุวรรณพิจิตรเลือดร้อยครับ
เวลาต้องการรอคอยเอาตรงนี้ ขอจะได้โจดีไซน์ร่องน้ำแดงไปกับร่องน้ำมันสุวรรณเรียบร้อยเรือบ้านเราไปไปไปที่ไอ้คู่นี้เอาแชมป์มีโอกาสแล้วไม่เรือร่องน้ำมันมันยังไม่ยอมผายแดงจะแซงมาผายเพื่อบ้านเราร่องน้ำมันจะชนะชนะขาวัดกับแพ้แพ้ขาวัดขาหัวเรือบ้านร่องน้ำมันผายแดงจะแซงมาร่องน้ำแดงขอนแก้วตกใจอะไรหรือเปล่าตอนนี้ไล่ตามมาไม่สู้กันแล้วเว้ย หมอพระแก้วหันหน้าไปเรียกเอาหมอพระการหรือว่าพระการนั้นอยู่ในวัดของพระนามศักดิ์ศรีด้วยกันครับเป็นพระที่คู่บ้านคู่เมืองที่ใช้ในการดื่มน้ำพิพัฒน์ยาหรือว่าน้ำสาบานในข้าศึกสงครามในสมัยโน่นข้าราชการในสมัยนั้นค่ายบางระจันโน่นเอาแล้วไม่คู่นี้ถ้ามองตามสายตาพรพระแก้วคนหัวสัญญาเจริญพรเหลือมาคนท้ายเจ้าเอ๋ด้วยคุณประยุทธ์เทพมาจากท่าสะอาดบึงการรับสายที่ซ้ายแต่ว่าคนหัวของปู่สุวรรณก็ด่าท็อปคนบ้านหัวเดินด่าท็อปเรียบร้อย เรียบร้อยไปไปเฮ้ยครับ
ครับก็ต้องแจ้งให้ผู้ชมรับทราบครับเพราะว่าคู่นี้พายไปไม่มีผลเพราะว่าคะแนนนั้นเป็นที่หนึ่งที่สองสายครับไม่ต้องไปเจอกันรอบชิงชนะเลิศอยู่ดีพอพระแก้วจึงวัดระยะตั้งแต่ออกมาประมาณห้าสิบเมตรแรกหลังจากนั้นก็เก็บแรงออมแรงเอาไว้ท้าดวลชวนชนะในรอบชิงชนะเลิศเดี๋ยวมาติดตามตามติดกันใหม่นะครับเพราะว่าคู่นี้นั้นมีของที่ให้ชมแน่นอนครับเดี๋ยวพอพระแก้วขอเวลาเป็นหอนไปหม้อออกสี่ตัวครับไปพายสเปนอีกสี่เส้นและจะมาชิงชนะเลิศกับพิจิตรเลือดร้อยและแล้วเที่ยวนี้เอว่าจะอาจดอกไม่ไหวปล่อยให้เรือดีหมื่นสุวรรณพุ่งเข้าเส้นชัยครับกรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับหมื่นสุวรรณพิจิตรเลือดร้อยเป็นเลยชนะครับเป็นอันว่าสิงห์ต้นนกิจกับพรพ่อเฉลิมชัยนั้นก็ไม่พายกันแล้วครับขอไปกินที่ศาลครับ
<laughs> นี่ถือว่า
ครับขอบคุณครับ
ถือว่าเป็นลีลาสีสันของการแข่งเรือที่คุณเอ๋ได้ควงพายให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอันนี้จะแพ้หรือชนะไม่ได้เกี่ยวเรื่อง
ขออนุญาตประชา
ยังไม่ทันจบไม่ต้องจบไปแล้วผ่านมาสองวันเริ่มจะฟังซ้ำๆร่องน้ำแดงไปของวางรถมาวะหายไปถึงตรงหมายว่าหมายนี้หายไปที่หายไปที่แปดเที่ยวที่แปดเที่ยวแล้วตัวรอบที่วันนี้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงไปของวางรถมาวะเรา เราเรือวัดหัวดงไผ่ว่าไผ่เบียดไผ่เบียดแลกกันมาเรือวัดเรารอบความฝันก็เลยสิงห์ปทุมชนะโชคชัยเรือเสียหลักเทมาไล่กันที่ไปนิ่งมาวัดช้างวัดหัวดงไข่ที่อยู่เอาไว้สไลด์โค้งกันคู่ตั้งลำเรือได้หัวเรือเสมอกันมาแล้วไว้แววเว้ย ชื่อเสียงของทางการหัวดงได้คุณเรือไม่วันไหนไม่ต้องพูดชื่อเรือจากของตลาดไม่เป็นมันอะไรแต่ไม่เป็นพันปีไม่เป็นอะไรแต่วันนี้มันแข่งขันสองอาจารย์สอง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  ไม่ได้ไม่รู้ไก่ทองพยายามขึ้นสู้กันต่อแล้วไก่ทองขึ้นสู้กันมาแต่ตอนนี้หาหอกขึ้นมาหอกจะมาอาจจะไม่ผลไม่หอกจะมาอาจจะไม่ผลไม่ไก่ทองไม่ไก่จะใส่มาไม่รู้ใครเป็นใครระวังทุ่มไก่ทองมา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 ทุ่มไก่ทอง ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีม ลาไปด้วยครับ
ที่นั่นมันเป็นผมที่ถึงมันทมเลยจะหนี เดินทองจะขยี้ ใครจะมอง เรือไหน นั่นนา จะพาขึ้นน้ำหรือใครจะเพียงพระ พาไทย ใครล่ะ เอาละเป็นเรื่องแล้วเรือที่ชนะ ฟังกันเลยหนอ เรือที่ชนะ ฟังกันเลยหนอ ว่าเจ้าของเรือเขาหล่อ เป็นทนาย สิงห์ปทุมครับสิงห์ปทุม สิงห์ปทุมเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ทนายโชคชัยเป็นเจ้าของเรือ หลวงพ่อขาวเอ็กซ์ปอร์ตดีไซน์เรือวัดเจอเรือวัดใช่ทำให้หัวขาวได้แล้ววัดดงชมพูเจอ เรือวัดสำงามวัดสำงาม ดูด้วยว่าวัดดงชมพูในนามของ พรพิพัฒน์ ทรัพย์ไพศาลครับพี่น้อง
ไอ้หัวขาวเนี่ยมันมาเทรนญี่ปุ่น
ตอนตอนแรกไม่มีปัญหาครับพี่ๆที่นั่งข้างหน้าเนี่ย
พอสองสี่ลำลำแรกที่ผ่านสายตาไปเป็นสิงห์ปทุมที่มีชัยชนะแต่เรามาดูคู่นี้ครับ ในประเภทกสองอีกหนึ่งคู่ ถือว่าฝีมือมันใกล้เคียงกัน
กระจายตอนนี้ขอสามที่เก๋ แต่ตอนนี้ขอสองลิเกจะมาหรือเปล่าหรือไม่น้ำแดงของพัดทำไอ้สารไอ้ป่าข้าวเจอร่องน้ำครับขอรถติดหลวงพ่อขาวเอาไว้เอ็กดีสายดีสายได้บนได้เบียดหลังคนกันที่สามต่อสี่อเอาไว้หลุมแชมป์สามต่อสี่อหลุมต่อบนหลวงด้วยร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงของพัดทำไอ้สารสายวิ่งมาสายวิ่งมาร่องน้ำขยี้แล้วร่องน้ำเงินสี่อสี่อไล่กอดคอด้วยป่าข้าวจะหนีพ้นกระโดดไล่กระแทกแรงล้านหรือไม่
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับพรประสิทธิ์หลวงพ่อขาวเอ็กซ์สปอร์ตดีไซน์เป็นเรือชนะพรประสิทธิ์หลวงพ่อขาวเอ็กซ์สปอร์ตดีไซน์เป็นเรือชนะครับพี่น้องครับมาดูประเภทกรอบรองชนะเลิศชิงถ้วยพระราชทาน ร่องน้ำแดงจะเป็นกระทิงแดงเพชรนาวา ร่องน้ำเงินสิงห์ข้าวหลามเทศชโรธรมาม่าครับ
เอาละ ทีมทีมจังหวัด เพราะแพ้ชนะมีโอกาสถึงถ้วยพระราชทาน ถ้าหากว่าสิงห์ข้าวหลามสอยกระทิงแดงได้ ก็โอกาสงามๆของสิงห์ข้าวหลามแต่ถ้าเกิดสิงห์ข้าวหลามสอยกระทิงแดง สอยสิงห์ข้าวหลามได้ก็ยังมีนนเหลือเตาไหวจอโบอีกและยังมีเหลือพรหลวงพ่อแวว อยู่แค่ฟ้าจะพาหาจะกินมาในคู่นี้มีใส่กันลงน้ำแดงลงน้ำแดงถึงได้แล้วนะวะลงน้ำถึงข้าวหลามได้หมดเลยเอาละไว้สิงห์ข้าวหลามละพรมีพรลูกคอไล่บนกันดีเขาบอกว่าสิงห์ข้าวหลามนั้นเดินยาวกว่าเดินยาวกว่าสอนศักดิ์สิทธิ์ที่ผายดีกว่าดูตัวสอนศักดิ์สิทธิ์จะเดินยาวตามทันไม่ทันเพื่อนสิงห์ข้าวหลามไม่มีถ้าผายอย่างนี้กระทิงแดงก็กระทิงแดงมีโอกาสเขาหักเอาละไว้ข้าวหลามจะมันกระจุยกระจายหรือไม่
จุยกระจายไม่เห็นข้าวหลามที่มาเดินยาวๆไปจังหวะในการพายนั้นช้ากว่ากระทิงแดงแน่นอนกระทิงแดงนี่ประมาณสามสอง เอาละครับลองมามามาแล้วก็บอกทบเล่นน้ำแล้วก็บอกทบดูสิว่าเจ้านี้เรื่องนี้มันถึงการจัดการว่ามันถึงการทำมามันจะการจัดมาการดูการจัดการจัดการทำเรื่องนี้จะมาถึงโค้งไม่ถูกครับแล้วจะตามตีนะแล้วจะตามตีนะดูสิว่าตอนนี้มันคนแดงไปหรือไม่ ไม่ทันไม่รู้ขอเธออีกแล้วกระทิงแดงกระทิงแดงสามซ่ามหานครขอเธออีกแล้วขอเธออีกแล้วก็ไปผ่านไปเบียดกันมาแล้วเบียดกันมาก็คือสิ่งที่หาภายตามาแล้ว พยายามหามันกี้มันจะไม่เอาแล้วมันทิ้งแดงไอ้เธอแล้วมันเอาความมาดู เข้า เส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำแดงครับกระทิงแดงเพชรนาวาเป็นเรือชนะเที่ยวแรกกระทิงแดงเพชรนาวาเป็นเรือชนะเที่ยวแรกครับพี่น้อง หนึ่งคู่ ร่องน้ำแดงจะเป็นสองโอทีสิงห์สวัยโพเอง
เอาละ
ร่องน้ำน้ำเงินพรหลวงพ่อแวว ก้องป้ายเมตตาดีตายพิจิตรครับ
อย่าเพิ่งไปจ่ายตังค์อย่าเพิ่งไปทำอะไรกับห้องน้ำที่เข้ามากี้ดูคู่นี้ต่อเอาละเว้ย หัวใจไม่ไหวแล้วตอนนี้กินยาจะกลับไปแล้วเริ่มหาจากสองนาทีสองนาทีที่สมัยผมเองหลวงพ่อเราไหวผายไปผายที่แสนนครหลวงพ่อแม่จักกี้จักกี้ไอ้น้องก๊อฟไอ้น้องก๊อฟมาเมตตาไปเมตตาผายไปผายที่ไอ้คู่นี้กระจุยกระจาย กระจุยกระจายแต่ใครจะเป็นคนกระเจิดกระเจิงกระเจียวกระตามไม่รู้รู้มันรู้มันโอเคเรื่องนี้ของพ่อตะไหวหลวงพ่อตะไหวสิงห์ตะไหวนาวามันแล้วก็เอามันแต่มาในที่ว่าสองโอเคการสนับสนุนจะใส่ไปด้วยจะใส่ไปด้วยแต่ว่ามันสนใจนะครับลงน้ำมันไม่สนใจนะครับที่นี่ที่ควบคุมไปควบคุมไปไอ้ควบคุมจับจับควบคุมดูบอลลงมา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  ไม่สนใจครับพยายามเวียนนิดหายใจเรื่องมันแค่
โสโบทีก็หนี
เข้าเส้นชัย ครับสะพานตัดถึงร่องน้ำแดงครับโอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวคือรับขวัญก่อนเรือจะออก
อยุธยาเอาไว้พิพายยุธยาเจอกับพิพายเพชรบูรณ์ไล่บทไล่เบียดไล่ขยี้หมาระเว้ย ร่องน้ำแต่เทพธนดลอัครมงคลนาวาร่องน้ำแต่สายกระชากระวังพี่หมีกูร่องน้ำตะวันพี่หมีพี่หมีพี่หมียังอยู่หรือเปล่าว่าร่องน้ำตัวภายบนระเบียดนายกองค์การการตะวันภายขวาร่องน้ำมันฉันวันตัวเล็กฉันวันตัวเล็กตัวที่สามฟาดหัวฟาดหางมันไว้ไอ้ชาละวันแก้วเกี่ยวเป็นเพชรเก็บเป็นดินจะงาบลากระมงคลนาวาทีมงานทีมงานทีมงานเทพธนดลจะมีรอดปลอดภัยไหมไอ้เคหายใจดีไอ้เคหายใจดีฟาดแล้วฟาดแล้วแต่ดูตามสายตาไอ้เคไม่มีลิ้นจะกินได้อร่อยหรือไม่ อร่อยไม่อร่อยจระเข้ไม่มีลิ้นไม่มีรสชาติไม่รู้รสชาติกินได้ไม่เลือกแล้วไม่เอาแล้วมันจะเที่ยวนี้ถ้าจะกินไม่เลือกก็จะกินแล้วแต่นั้นมันมะขามหวานอุจจาระน้ำสีแรกของเราของขออาบน้ำหนอมะขอมะขุนผาเมืองเรือที่จากเมืองต้องขอขอเรือที่ต้องขุนผาเมืองเอาไว้เมืองมันจะบูเมืองมันจะบูเมืองว่าเมืองกูละเมืองจะบูเมืองกูจะกูละนครเอาไปดูว่าเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์เป็นแม่ไปทางเรือ
ไปชาละวันไหลเข้าเส้นชัยครับสะพานตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับชาละวันสิงห์โยสามเป็นเลยชนะชาละวันสิงห์โยสามเป็นเลยชนะครับ ครับแล้วก็กราบขอบคุณสิงห์ปทุมครับโตไวลูกตอนนี้